ก็ยากเติบเนาะนอนหลาย
อ้าว ข่อยจี้ตัวข่อยจี้ตัวทางในพุ่นเจ้า <laughs> จับอยู่นี่
ใช่
<laughs> ข่อยบ่ได้จี้ตัวนี้เลย
<laughs> ใช่
ดิตัวน้อยๆอยู่ไหนน่ะ
เห็นปะ
เห็น
ระวังเด้อ หาบ่เห็นเลยหางหลังนะ
นี่ได้ข่อยเห็นปลายอันนึงละ
อืม แซ่บบ่แต่แซ่บบ่
หืมแซ่บสุด
เวลาเขาเฮ็ดแล้วเนาะเขาคลอดชีแล้วนะเขาไปห้อยเนาะ
อืม
ห้อยแล้วล่ะปะไว้ซื่อๆไว้ซื่อๆ
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะเนาะ
ใช่เนาะ สบายดีเนาะ
นี่มานำเอื้อยเพิ่นสองคน
สบายดี
<laughs>
ไปหานอไปหานอ
มานำเอื้อยเป้เนาะทุกคนมื้อนี้สิพากันไปหานอเพื่อสิมาเฮ็ดเป็นนอถงทุกคน อันนี้นี่หากเอาเมื่อวานนี้ที่ปกติอยู่หลังนะศาลพระภูมินี่
มีหลายวะ
เอาบอนเดียวถือว่าหมดแกงหนึ่ง
อ๋อถือว่าเพิ่นให้เนาะ
แกงหนึ่งเข้าไปนี่บ่
บ่มีใครเอาเอาไปเข้านี่เข้าใส่
ฮะเข้านี่แล้วอ้อมไปทางหลังแถวนั้น
ปกตินี่นออยู่ใส่มี ไหน
ปกติอยู่บนหันหลาย แถวลุมมัน
อ๋อเออเออ
แต่ว่าทางนี้ข่อยบ่บ่ได้หาปานใดเพราะว่าตอนนั้นมันบ่มีเพราะมันออกตัวนั้นก่อนหมู่
ไปหามันยากเนี่ยเพราะมันมันหลายคนบ่ได้ไป
โอ้คนมาตลอดก็เขาจะไปหาตอหาอย่างนั้นน่ะหลายหลาย
หาต่อ
แม่น
โอ้
ต้องได้ระวังตอในนึงแหละเพราะว่า
อืม
ตอจากว่าหลายนี่
อือรอดหัวนำจับเนาะตัวนี้เนาะ เออ รอดรอด
อ่าหัวเข่าก็เริ่มดีแล้วเด้ทุกคน มันเลยแบบว่าคล่องแคล่วได้แล้ว นี่หัวเข่า แกะ <laughs> คันมือนะมือนะอยากแกะอยากแกะอยู่เลย
มันมันดีมันที่ดีแล้วที่เสาแล้วมันคันๆหน่อยนึง
บาดข่อยบ่ได้คันแต่มือข่อยนะคันนะเจ้าเบิ่งทางนี้ไหม เห็นบ่ห้อยหักนะ
กาย
<laughs> นอเขาว่าหลายนะ
กายสุนนอวะ
ห้อยหักนะเห็นบ่ สุมนี่
อ๋อ
ให้เจ้าเบิ่งซื่อๆแมนไป
หลายเติบเนาะ ว่าสมควรอยู่ได้ ได้
มองนี่นี่หลาย กินจังไดกะ บ่หมด
มาได้มาเด้อ
กะถ้ามาเบิ่งตัวจริงเนาะมื้อนี้เฮาก่อนอื่นมื้อเฮาก็ต้องไปหานอก่อนเนาะเพื่อสิมาเฮ็ดเป็นนอใส่ถุงไว้เอาไว้กินยาวนานน่ะไว้กินปีหน้าปีไหนก็กินได้ไว้กินได้คือกันเนาะ
ไปตามแล้วนี่ติ
ตามแล้วนี่ล่ะ บ่ได้มาดนแล้วแถวนี้เพราะว่า ตั้งแต่เฮ็ดอ่ะนะ หัวเล็กอันนี้เขามาแล้วก็บ่ค่อยได้มาเที่ยวมา มีแต่คนอื่นเขาเจ้ามาแล้วเขาเจ้าแบบว่ามา หาของป่าเนาะทุกคน
กกไม้กกตอกมันมีหลายเนาะ
หลายอยู่นี่กุบไม้บอกหลาย
มีแต่ราคาแพงๆทั้งนั้น
นั่นน่ะ
นี่
ไม้อย่างแพงไม้ติ้ว
ไม่ติ้วไม่อะไรก็แพงไม่อืม แพงทั้งนั้นแหละอยู่นี่นะ มีแต่ราคาแพงๆ โอ้ฝืนก็มีหลาย
ฮะ
ฝืนก็ซ้ำที่ดังเนาะฝืนเนาะ
ฟืนอยู่นี่ก็บอกหลาย
โอ้ยฝืน ปิ้งงัวอบแบกก็ได้ดีนะ
<laughs>
ปิ้งงัวเป็นโตก็ได้
แต่ว่าบุหลายกับพัดบ่ฮู้ว่าสิมีหลายบ่เพราะว่าข่อยบ่ได้มาดนล่ะ
ระวังเด้อ
เราต้องระวังเขาก่อนพี่
ระวัง ตัวยุง
ยุงบ่ย้านดอก
หาหน่อ บ่มันละลายสิ
บ่ฮู้มันสิมีบ่เดี๋ยวนี้ตะกี้นี่มีหลายเด้
เอ๊ะไปสิเละ
ตะกี้บ่ทางหน้านี่ก็หลายนี่
นี่เนาะ
บ่ทางหน้านี่แล้วก็เลียบเข้าไปแคมหัวหน่อยนึง มี
เดี๋ยว ไปเห็น
เบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้บ่อนเขาเจ้าเที่ยวนี่คือสิบ่มีติบ่
ไปเห็นก็หักเอาหักเอาแล้วเด้อ ในสูงก็เอาที่บอก
แล้วแต่
โอ้หาหน่อยส่งคืออยู่วันนะคะ
<laughs>
นี่หัวตีนเขานี่
บ่บ่คันเข้าไปคันบ่มีเฮาเรียบหัวไปนี่ก่อน
อ๋อมีมีมี
มีป่ะ แม่นบ่
แต่ตัวนี้ขา มันเกาะ
นี่เห็นแล้วเด้อันนึง
มีมี เห็นอยู่
พอปกติเข้ามานี่สิเห็นตลอดไปสิค้าเข้าไปสองจุดก่อนซะนะ
มามามาเบิ่งเด้อ
เอ้ยแป๊บนึงนะเอ้ยเอ้ย
มาเบิ่ง
เอ้ยบ่อยากก้มเด้
อืมก้มก้มก็อดเอาอดเอา
ยังเจ็บขาอยู่
นี่นอเห็นบ่ นี่นี่นอเตรียมเตรียมแล่นเด้อ
เป็นยัง
มันสิไล่
อ้าวเป็นยัง
นอไล่
โอ้โห
โอ้
มีมุกอีกตายฮะไปทำกันยาวอีกละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าเตรียมแลน
<laughs>
เอาบทึกนี่มันไล่เลยเด้
เออ
นี่
เป็นอะไรเห็นบ่
แม่น
เห็นบ่ทางนั้นอีกเห็นบ่
คุณพ่อไม่อยากมาฮะล่ะมันย่ามันไล่
ไม่เห็น <laughs>
นี่ โอ้ตัวนี้กะ เอเอ
เห็นบ่
เอจ้าเฮวาเนาะ โอ้
อ้าว
ยากเติบเนาะนอนไร
ข่อยจี้ตัวข่อยจี้ตัวทางในพุ่นเจ้า <laughs> จับอยู่นี่
ใช่
<laughs> บ่ได้จี้ตัวนี้เลย
<laughs> ใช่
<laughs> ดิตัวน้อยๆอยู่ในนั่นน่ะ พุ่นนะพุ่นนะเจะเห็นบ่บนพุ่น
โอ้โห
แมน
แต่ว่าพอเห็นตัวนี้ <laughs>
มา โอ้ยบ่ทุกคน หานอหานอทุกคนเด้
เนาะเนาะ
ทรงสิได้กินเยอะหน่อยนี่
อืม
เอามาได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ โอ้
เสร็จขาไหมขาไหมขาไหม
หาอย่างก็ให้มาเด้อนี่งามบ่ล่ะ
มาเบิ่งดู
เอาวิธีนี้นะนี่
โอ้โหสุดยอด
มันต้องมีวิธีเลยนี่
<laughs>
เอา เอาขี้ดินมาพร้อม
อืม เว้าเก่งแล้วนี่นี่มื้อหน้าสิได้สร้างช่อง YouTube ให้ละ
คุณนะ
<laughs>
โอ้หมดแล้วบ่เนาะ อย่างนะ เอาตาย
คุ้มค่าอยู่เดี๋ยวนี้คุ้ม คุ้มค่านะให้มานอนเฝ้าสวนอยู่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่นี่ โอ้ย นอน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 
เข้าไปนั่นส่วนหลายบ่ค่อยมีเลยมีป่ะ
นี่
คือสิมาหลายแท้
นี่เอาบ่
อ้าเถอะเอาแล้วแหละ
โอ้ บักหลายๆเนี่ยบ่มีจังไหน เตรียมแล้วแล้วก็แล้วกัน
น่ะนออะไรอีกละ
แม่น
ได้หากินหมดปีละมุกนี่
<laughs>
<laughs>
พึ่งพึ่งพึ่ง
เป็นยังใส่
พึ่ง พึ่งมาพึ่งมา
นะมุกอีกละ
มันบ่มีนอเดี๋ยวพามา
เด่นนี่ดิเขาก็โอ้โบแมน
โอ้
โบแมนโบแมน
บ่แม่นติ
ไปขอยสิพามาพี่
ไป
เข้าไปหันมันบ่มีดอกเดี๋ยวสิพามาเบิ่งสุ่มนี่เนาะเดี๋ยวสิไปยามก่อนเราก่อนเพราะว่ามาทางนี้เดี๋ยวบ่เคยผิดหวังโอ้เบิ่งอันนี้เฮาปล่อยน้ำออกมามีป่าก็นี่ลงไปออกมานี่ป่ามันมักมาค่อนอยู่นี่
แม่นวะอืมปลาปลาปลา
แถวนี้นี่ว่ามีบ่โอ้โหเบื่อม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 
ลมลม
ส่วนหลายสุ่มนี่สิมีโอ้ยบ่แม่นบ่ปะแถวแถวนี้ล่ะสิมี
ไปไหน
เอ้ยสุ่มนี้สุ่มนี้สุ่มนี้
ใช่ใช่
สุ่มนี้น่าจะมี
โอ้สุ่มใดก็บ่แน่นอนเนาะ
<laughs> ส่วนหลายข้อยเข้ามาสุ่มนี้ได้ตลอดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้สิได้บ่
ฮะ เบิ่งได้บ่
สองสุ่มนี่มันมักมี
เข้าไปก่อนเด้อ
เห็นอยู่ว่ะ
โอ้
มีบ่
มีโอ้มี
นี่ค่อยว่า
มีหอยคนเอา
<laughs> โอ้เขาเอาไปแล้วว่ะ
อ๋อมีหอยคนเอา
<laughs> เด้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 
ให้
เด้
นี่
เออ
<laughs>
บ่เห็นว่ะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม
เห็นแล้วโอ้ยตาบุมีแวว
มีแต่หอยคนเอาเบิดละ
มีอยู่เนี่ย
เด้เด้เด้อยู่แจ๋พอดี
เห็นนี่
สุดยอดเนาะอยู่แจ๋พอดีกันเด้
โอ้ยใส่เจ็บ
เด้เห็นบ่
เอออันนี้นี่หักปุ๊บได้ปั๊บนออะไรทำไมอะไร
หน่อไม้ไรพอเราได้บริละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปหาก่อน
นออะไรมันยังไม่มีแฟนเลย
ทางนี้สิไปอีกก่อน เป็นยัง
มันโสด
มันโสดอันนั้นน่ะ
มันโสดเออแม่มันโสด
<laughs>
เอ้ยเราอยู่กับอะไรเนาะ
หาอันนั้นหน่อยนึงเนาะโบะปลาฟ้าดงพงไพหานอมีบ่ทางนี้ไม่น่ามีปานใด
อยู่ถึงนอยาม
ใช่โอ้อยู่ถึงแล้วเนาะ
นี่ถ้าบ่มีนอดินเขาอาจจะเห็นนอสักนี่เขาก็หักเอาเพราะว่าอาศัยเอายอด
เอาบ้อง
กับเอาบ้องนะจ๊ะนี่นี่นอหนึ่งนี่นี่พลอยแม่นนี่
น้อยๆฮะ
นี่ นี่ทำนี้ก็เอานี่
ไป
ไป
สุดไหม
ไปใส่ละ
ไปแจนั้น
ไปเจนออะไรโอ้นี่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 เห็นบ่นี่
มีอ่ะ บ้าโถ
นี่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 
สุดยอดเลย
ว้านี่โดนี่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 
ซับซับซับเอาซะนะ
ว้า โอ้ยหมดดิ
ว่าบ่เห็นว่าซั่นบ่เบิ่งดีๆเต็มเลยอัญญะเลย
จ้าฮะนี่เห็นบ่อ่ะเอาน้อยใหญ่กว่าหมู่
งัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัด
โอ้งัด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 ไหลเสียมหัก
<laughs>
เสียมบ่อึดดอก
ให้เบิ่งหน่อย
อยู่ในสางนะ
สุดยอด
เอาบ่แม่น
<laughs>
หน้าหน้าเทียบเทียบเอ้าบ่ใส่เบิดเออคิดว่ามันแล่นแล้วซะเนาะ
แซ่บเลยเนาะรอดินเนาะ
แม่นแล้วบ่เฮาเอาเฮาต้องมีวิธีเอานะจ๊ะระวังเสียมทุบหัวด้วยอืมนี่
เนี่ย
บ้านเขาเอิ้นเสียมอันนี้เนาะ
เอินเสียมมาละ
<laughs> บักละลายเนาะสุมนี่เนาะ
เออเดี๋ยวเอินกับบ่เคย
บักละลายอ้าวมันละบ่ยัง
คนเบิ่งดีๆก็มีอีกละ
โอ้ยยังเฮ่นี่ นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่
เห็น
ระวังเด้อเฮาบ่เห็นเด้ข้างหลังนะ
นี่ได้คอยเห็นปลายอันนึงละ
นี่ แซ่บบ่แต่แซ่บบ่
หืมแซ่บสุดนี่เอาอยู่นี่เห็นบ่จะเห็นบ่นี่
ใส่ใส่
มันลี่จะยวน
บายอยู่ใส่
เห็นบ่
นี่หว่า
บ่จะเบิ่งดีๆ
นี่
เออจะเบิ่งซื่อๆนี่เห็นปลายบ่เออ
เออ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 
หันละ
อืม
มันลี่เด้
รีบ ยานค่อยเรียน
อ่านออะไรมันยังลี่อยู่
โอ้หลายพวก
เหลือๆกินสักนี่นะ
อือหือ
เมื่อแล้ววะ
แซ่บบ่ก่อน
เดี๋ยวขอไปเบิ่งทางนี้ก่อน
อืมเยอะเลย
เดี๋ยวอยู่นี่ก็มีอยู่อยู่เทิงนี่มาเอาไหม
เอาหอมนี่แหละ
เอาทุกคนเดี๋ยวเอาสิหาโนจนได้พอเนาะแล้วจึงสิไปเจอขั้นตอนต่อไปเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดต่อกับนอพวกนี้
เพราะว่ามันนอนน้อย
นี่เนาะ นอที่ว่าเฮาหามาเมื่อกี้นี่เนาะก็ได้ไปขั้นสิว่าก็เต็มคู่พู้นแหละปอกแล้วได้ซ้ำนี่
เปลือก
<laughs> อันนี้เป็นตัวยาวเด้ๆเนาะยังเหลือตัวสั้นยังหลายอยู่นี่
เนี่ย อันนี้นอนดินไง
ยังเต็มคู่อยู่
นอนดิน
นอดินทั้งหมดเนาะอันนี้นอที่เอาเพิ่นเอามาเป็นบ้องบ้องนี่นอดินแบบนี้แซ่บ
ปอกไว้
สุดยอดนี่แบบหามาสดๆเลยเนาะกันที่ว่าเขียวๆเลยแหละเอามาแต่ก่อไผ่แล้วก็มาเฮ็ดอันนี้แล้วก็สิมาแบบใส่ถุงลองเบิ่งเนาะใส่ถุงปลาไว้เบิ่งไว้อีกประมาณ ไปเป็นปีก็ได้กินได้อยู่
แม่นเป็นปี
ยังได้อยู่มันเป็นปี
หน้าทงเนี่ยเอาไว้กินโดนนาน
อืม ที่จริงเขาจะเอานอเฮียเนาะ
เพราะว่าหมด ฮะนอเฮีย
ที่จริงเขาเอานอเฮียตัวเฮ็ด
นอเฮียนอไลนอซอดนอเอียงก็เป็น
โอ
แม่น้ อันนี้ก็ไปแช่เฮ็ดนอส้มก็เป็นนะ
อืมเจ้าชื่อว่าหยังเมื่อกี้
หืม
เจ้าชื่อว่าหยังเมื่อกี้
จักลืมละ <laughs>
<laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวทีเฮาสิปอกไว้หมดก่อนหลังจากปอกหมดแล้วเราจึงเฮ็ดขั้นตอนต่อไป
อ๋อจะได้เห็นจะได้ขั้นต่อไปแล้วแม่นเอาใส่ถุงต้มก่อนแล้วเอาใส่ถุงหั้นนะอืม
อืมอ๋อโอเค มาวันนี้เฮาสิมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ
เฮ็ดนอถุง
ก็คือเอานอที่ว่าเฮาปอกแล้วมาเมิดเนาะสิมาแล้วก็มา
เอาเอาใส่บัดเดียว
อืมให้เจ้าอธิบายดีกว่าเอา
เวลาเอาต้มน้ำฟดๆเนาะแล้วก็เอาคำว่านอหลายเขาก็เอาใส่เทื่อละน้อยอันนี้นอพอดีใส่ใส่เบิดเลย
ใส่หมดเลยวะ
แม่น
ดนบ่ต้ม
บ่เขาใส่แล้วเอาคีบขึ้นเลยเพราะว่าน้ำฟดเลย
อืม
น้ำฟดแห้งเขาเฮ็ดนอถุงไว้กิน
นอถุงนี่แสดงว่าเฮ็ดให้มันบ่สุกเนาะ
โดนมา แม่นพอมันมากหรือว่า
ให้มันหมาด
มีความ
ๆหมาดๆพอให้มันแบบบ่สุกหลายพอดีพอดี
อัน แม่นตัวน้อยๆที่บ่ต้องผ่าก็ได้คันว่าตัวใหญ่เขาผ่าสามผ่าสี่หั้นนะอันนี้ค่ะพอดีอันนี้พอดีน้อยๆพอดี
อืม พอดีก็บ่ต้องพาเลย
แม่นพอดีบ่ผ่า <laughs> แล้วก็บ่ให้บ่ให้มือถืออีกบัดนี้นะถ้ามือถือมันอาจจะ
อืม
เน่ามันบ่เป็น
ว่ะน้อยเด้
แม่น
โอ้
ถ้าว่าเราลงหม้อแล้วเราต้องเอาเล็บคีบคีบปลาหรือว่าเอาไม้ก็ได้หั้นนะ
น้อย
แม่น
เด็ดขาดบ่ให้มือถือกันบ่
แม่น
มันก็มีบ่เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมันมีถุงเน่าในถุงดีแน่นะ
มีมีอันนี้เป็นบางคนก็บ่ฮู้เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดไปมันก็เป็นเป็นได้บ่เป็นได้หั้นน่ะ
อืม โดย
ขนาดผู้เซียนก็ยังเน่าหั้นนะ
โดยเจ้าได้สิเน่าบ่หรือบ่เน่ามื้อนี้
แม่น <laughs> ค่อยสิค่อยสิฮ้อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อืม
เอาออกเลยออกจากเตาหั่นสรุป
แล้วก็ว่าสิพย สิพยายามว่าสิ
พยายามเฮ็ดให้มันบ่เน่าเอา
เอาออกจากเตาเลยว่ะ
บ่ค้างไว้นี่แหละ
เอาอันอื่นมันก็สิสุกตัว
บ่มันสุกมันมันก็บ่ทันได้สุกพอเท่าใดหั้นนะแบบอาศัยคือมันอันนั้นหั้นนะแล้วก็คีบออก
เอาเฮ็ดแล้วแต่อาจารย์
แม่นนี่
เอาจองก็บ่ได้ป่ะ
เฮาเฮาค้างไว้นี่เพราะว่าไฟเฮาน้อยคันว่าไฟเฮาแห้งอาจจะปรุงว่าลงหั้นนะ
โดย
เออกันจ้ะนึ่งมาเนาะเฮาก็
เพราะค่อยว่าเอาตะหลิวตักก็บ่ได้ป่ะนี่
บ่เพราะว่าบ่เอาน้ำ
เอาบ่ได้ใส่น้ำซะบ่ข้อยคือเห็นเขาใส่น้ำ
อืมน้ำนี่มันออกเอง
โอ้ว่ะ
เวลาเรามัดแล้วเอาไว้ดนๆแล้วมันเหือออกนะ
อืม โดย
แล้วมันมีน้ำ
นอนี่เป็นนอหลักๆเอาแท้ๆก็เอานอเหี้ยดีกว่าแม่นบ่แนวเหี้ยแซ่บกว่าแม่นบ่
แม่น นอเฮียนอซอดอิหยังนี่แหละนอเฮียแซ่บ
แต่ว่านอซอดนี่ว่ามันเป็นมันก็เป็นหลายๆเด้
แม่น
หน่อเหี้ยนี่ต้มนี่โอ้ยหวานตัวตัว
อันใดก็บ่ท่อนอตัวนั้นแหละ นอไล่ออกกับนอเฮียออกนี่นอเฮียนี่ หมดสุดหมดก่อนนอไล่เลย
อืม
เพราะก็จะมักนอเฮียก่อน นี่ค่อยคีบใช้เวลา
หานอกก็ง่ายๆ
อันนี้ต้องใช้เวลาอันนี้ ฟ้าอะไรก็บ่ได้เพราะว่ามันร้อน
แม่นแล้ว <laughs>
ฟ้าบ่ได้ใจเย็นบ่ได้
พิถีพิถันต้องบ่ให้มันเหือถือบ่ให้มือถือเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันคันว่าถือมันอาจจะมีแบบรสชาติเค็มเนาะ
แม่น
เค็มแล้วก็สิเฮ็ดให้แบบมันเน่า ต้องให้มันจืดๆมันว่าอย่างที่ดี ข้อยคิดว่าเขาเจ้ามักต้องได้มักใส่นั่นใส่นี่บ่ได้มักเนาะ
บ่
โอ้อย่าไปเปงให้เพิ่นเด้อ
แต่ว่า บ้องนี่นะเป็นบ้องนี่สินะเราต้องใส่ต่างหาก
อ๋อให้เป็นธงหนึงต่างหากเลย
แม่น
เป็นหยัง
แล้วเป็นยอดไอ้สิก็ใส่ใส่ต่างหากมันอาจจะดูดีถ้าว่าปนกันก็ได้ค่ะนะแล้วแต่ผู้จะ
อืม
ให้ใส่ถุง
อย่าไปเปงของเพิ่นเด้อ
แล้วแต่มันสิดูดีว่าซั่นซะ
แม่น ความดีความงามของไผของมันค่ะนะ
<laughs>
แต่ว่ามันก็ปนกันได้ มันใช้เวลาหน่อยนึง
ใช้เวลาหลายเติบอยู่ กว่าสิได้หมดแต่ก็ อาศัยเอากินยาวนานว่าซั่นซะกินเป็นปีพู้นล่ะ
แม่น
บางทีมันก็บ่ฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็หมดแล้วบางทีคันมาแกงทุกมื้อ
แล้วก็อันนี้
<laughs> เรียบร้อยแม่นบ่ทงที่หนึ่ง
สมมติว่าเฮาให้ไอ้สิเนาะ ใส่หลายก้อนนี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้เฮา อธิบายให้เบิ่งซื่อๆ
โดย
แล้วก็เฮาพาไปชี้
คันสิว่าก็บ่ให้เสื้อมันเข้าเลยแหละบ่ให้มันมีเสื้อเสื้อเข้านอเลย
เฮาเฮาบ่ให้ลมออกแล้วก็บ่ให้ลมเข้าเท่านั้นเฮามัดแน่นๆเอาอย่างหยังหัดก็ได้
อืม
เออวิธีเฮาหัดเนาะ
หรือว่าเอา แต่ส่วนหลายเขาก็สิเห็นเขาเจ้าเอาอันน่ะเชือกฟางนี่ล่ะรัดเนาะ
แม่น ผางว่า
แล้วบ่อนที่ไว้นี่เอาเป็นบ่อนที่มีแดดหรือเป็นบ่อนที่ร่ม
คมก็ได้
เด็ดมันเอาอะ
แดดนี่มันถึกแดดแดดจัดนี่มันจะอาจทำให้นอ เสียหรือว่านอเน่า นอตกหมุแล้วก็ บ่แซ่บ
อืม
มันบ่เป็น
อย่าไปเฮ็ดของเพิ่นเด้อ
หัดแน่นๆ
อืมเรียบร้อยเนาะถุงที่หนึ่งเนาะ
อ่าตรงที่หนึ่ง แต่มันมันบ่งาม แต่ค่อยเชือกฟางนี่ค่อยอาจจะบ่ถนัดก่อนอันอีหยังหั้นนะอีหยังมันหัดไวก่อน
อืม
แต่ว่ามันบ่จำเป็นเด้ต้องเอานี่แหละ ใช้แบบถนัดของเรานี่แหละ สิจ้ะ โอ
เอาอัน้
ย
หัดทรงยากเนาะทรงลำบากแทนเนาะ
คอหัก
อันไม่ค่านี่ก็ได้
นั่นก็ได้
กี้เคยหัดอยู่นะ
เฮ็ดไปรถบ่ต้องฟ้าว
อ่า
เอาว่านะ
บ่เป็นนี่อายเด้
เนาะ <laughs>
เวลา เวลาเขาให้แล้วมันอันนั้นเอาเอาคนไปต้มกันเน่านะ
หึ
เอาอย่าง
เวลาเขาเอาคนไปจับไปใบก็เน่านะ
นั่นน่ะเอาหยังก่อนไปจับไปไป
เออ เวลาเราเฮ็ดแล้วเนาะเราคลอดชีแล้วนะ
อืม
เราไปห้อยเนาะ ห้อยแล้วล่ะปะไว้ซื่อๆไว้ซื่อๆจนกว่าเป็น
ไฟมันคดๆในกับบ่ได้วะ
จนจนกว่าเป็นกินเราต้องไปจับไปต้องมันจะได้
บ่คนบ่เป็น
ถ้าว่าเราห้อยไว้สินะเราไปต้องมันตลอดเวลาสิมันมันเฮ็ดให้หน่อเน่าเพราะว่ามันหนิ่งไปหนิ่งมา
อ๋อต้องบ่ค่อยให้มันเดะบ่ให้มันนิ่งปานใด
แม่นเพราะว่ามันหนิ่งไปหนิ่งมา
สิห้อยไปใส่ล่ะบัดนี้
อันนี้เหมาะ ห้อยไว้แบบ เรามัดไอ้สิเนาะมัดเชือกแล้วก็ลิงไปสิล่ะมัดไอ้สิก็ได้
อืม
เพราะว่าคนบ่เที่ยวเด้
สิเอาไว้ใส่ก่อนนี่
เอาไว้นี่ก็ได้นี่ไว้สามนี่ก่อนก็ได้
เอา
น่าจังไปห้อย
เอาเอาธงต่อไป
อืม
ก็ประมาณนี้แหละทุกคนคันว่าโนอันนี้นี่เขาสิเห็นก็ว่า
แม่น แม่น
เห็นหลายบอนเลยที่ว่าเขาจะเอาโซไหลเอาไว้บอนที่ว่า โซไหลเห็นเขาจะเอาไว้เล่าเข้านะ
เออเราเข้าอะไรเออไว้แล้ว
เอาหอยไว้แถวเล่าเข้าเนาะเพราะว่าหอยแบบนี้นี่สิมีกินตลอดปีเนาะ
แม่น
เอาไว้แบบว่ากินยาวนานค่อยๆเฮ็ดเนาะคันว่านอมันเหลือหลายสิล่ะมันก็ คันสิว่านอนี่ มันออกเป็นฤดูฤดูเนาะมันบ่ได้ออกเป็น ตลอดอะนะมันสิออกเป็นช่วงฤดูใดฤดูหนึ่งคือนอคือนออันนี้ก็ช่วงประมาณช่วงหน้าร้อนก็เริ่มบ่มีแล้วเนาะหน้าแล้งเนาะ
แม่น แม่น
ช่วงประมาณเดือนเดือนไหนมันเบิดนี่
เออเดือนใด
สิบเอ็ดสิบสองก็เบิดแล้วที่บ่เนาะหรือว่ายังวะ
เมื่อเมื่อแต่กระโดนห้วย
เดือนสิบก็มาแล้ว
แม่นช่วงสิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่มันหมดแล้วก็ต้องได้หากินนออื่นซะนะแต่ว่าคันเราเฮ็ดแบบนี้ปะไว้ปุ๊บ
ๆอืม
มันก็สิมีกินตลอดเนาะเราอยากกินยามใดก็เอามากินรสชาติมันก็สิคล้ายๆเก่าอยู่เนาะเห็นบ่มันก็สิมีแบบน้ำระเหยออกมาบัดนี้นี่
แม่นเออแม่น
อยู่ทางกล้องนี่ ปกติตัวคิดว่าเขาเจ้าเอาน้ำที่ว่าต้มนอนี่ใส่ซะหรอกที่จริงมันก็ถ้าแต่น้ำมันระเหยออกมาจากนอนี่เนาะ
แม่น
เฮ็ดแบบนี้นี่เคยกินแล้วหลายเทื่อแล้วมันก็ ยังแซ่บขนาดทุกคนมันกินได้ตลอดยาวๆเนาะกินแบบนี้นี่สบายๆเนาะ นี่อันนี้เพิ่นก็คือเฮ็ดธงที่สอง
นี่ ตัวที่สอง
อ่าสิเป็นประมาณนี้
นี่
อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
นอนอื่นก็เฮ็ดเป็นเด้อ เป็นเฮ็ดเป็นคือการนอนอื่นหั้นนะ
เนาะอื่นก็เฮ็ดได้คือกันเนาะ
ทุกทุกคนก็เฮ็ดเป็น แต่ก็ต้มน้ำร้อนๆแล้วก็เอาหน่อใส่
แม่น เฮ็ดเป็นหมดทุกคนแล้วแต่คนมันสิมันบ่เท่านั้นล่ะ
แม่น แม่น <laughs>
เพราะว่าอันนี้นี่อาศัยแบบมันแน่คันว่ามันก็มีกินตลอดคันว่าบ่มันก็แล้วไป
แม่น แม่น
บ่มันก็หาซื้อกินเอาหากินหน่อตามฤดูอาจจะเป็นพวกหน่อไม้กิมซุงหน่อไม้อหย่างที่ว่าเราปลูกไว้หั่นน่ะแต่ว่าทางนี้ตัวก็ปลูกไว้อยู่หน่อไม้กินหน่อไม้อะนะกิมซุงหน่อไม้อะนะหน่อเลี้ยงน้องน่ะจะเห็นบ่ทางหลังพุ่นน่ะ
แม่น อ่า
ปลูกไว้ทางหลังคุณถามมันใหญ่ก็โอ้ยอีกดนอยู่นี่อันนี้ถุงที่สองเนาะ
แล้วก็ คนเฮ็ดเป็นก็อาจจะเออเฮ็ดเป็นแล้วจั่งซี้ก็เออคนบ่เฮ็ดเป็นก็เออเบิ่งเอา
แมน
เออค่อยเฮ็ดค่อยไปซี้แหละเฮ็ดเพื่อคนเฮ็ดบ่เป็นเราก็ยังอืมค่อยเฮ็ดเป็นจั่งซี้แหละ
ก็สามารถเฮ็ดได้ไปสามารถไปเฮ็ด แมนมัน มันมีวิธีอื่นโอ้นอกจากต้มนอกจากเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดนอแบบนี้
วิธีอื่นหวะ มี
เฮ็ดแบบไหนได้อีกได้อีก
นอกไร่นี่บ่
บ่วิธีเฮ็ดเฮ็ดอันนี้นี่นะหรือว่ามีแต่วิธีเดียวนี่ต้ม
แซ่ก็ได้
แซ่แบบใด
แซ่แบบหน่อส้ม แซ่แบบ
บ่บ่คันว่าสิเฮ็ดแบบใส่ถุงแบบนี้นะเพิ่นได้ยินอ้ายเพิ่นว่านึ่งอีหยังวะนึ่งบ่ได้ติบ่
โอ้โฮเฮ็ดวิธีนี้หวะ
โดย
อ๋อ
เฮาสิเฮ็ดไว้กินดนนะนี่นะ
แบบซี้เนาะเราปอกแล้วเนาะ ปอกแล้วแล้วเอามาล้างมาล้างแล้วเราห่ายใส่ถุงสิบ่ฟ้าวต้มเนาะ เราห่ายแบบหน่อสดๆหั้นน่ะหน่อขาวเมื่อกี้เอามาล้างหั้นน่ะ
โดย
แล้วเราห่ายใส่ถุงจั่งซี้แล้วเรามัดแน่นๆมัดแน่นๆเนาะบัดนี้เราค้างค้างหม้อนึ่งจั่งซี้เนาะ แล้วก็อันเราเรานึ่งก็ได้นะแล้วเราต้มก็ได้
อืม อ๋อคันว่านึ่งก็เอาเป็นถุงแบบนี้แล้วไปใส่หม้อนึ่งเลย
แม่น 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 นึ่งแล้วให้มันหมาดๆบ่บ่ให้มันสุกบ่
อ๋อ มันก็มีหลายวิธีเนาะ
แม่นบ่ให้มันอ่อนแบบคือเราต้มกินหั้นน่ะให้มันหมาดๆให้มันเหลืองๆแบบนี้เด้เอาใส่ถุงแล้วมันร้อนแล้วมันเหลืองเอง
โดยโดย โดยเข้าใจละเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเรื่องแล้วเด้หน่อยนึง
เออ แม่น แม่นเดะ แบบบ่ให้มันสุกหลายหั้นน่ะ
กะ คันสิว่านี่ก็เป็นความรู้ใหม่เนาะของตัวแล้วก็อาจจะเป็นความรู้ใหม่ของคนอื่นๆนำใครอยากเฮ็ดก็ลองเอาไปเฮ็ดได้คันมันก็เฮ็ดไว้ได้กินยาวนานได้กินตลอดปีเนาะที่เพราะว่า
<laughs> แม่น อา แม่นเดะ เหลืองเป็นตาแซ่บบ่นี่
หน่อไม้นี่มันก็สิใหญ่ไปแล้วมันก็สิกลายเป็นไม้เป็นหยังมันยาวๆไปเนาะตลอดปีมันก็สิมีเป็นช่วงเป็นยามเฮ็ดแบบนี้ก็คือว่าแหละมันได้กินตลอดปีก็ดีไปเกี่ยมแต่ยานางก็บอกเพชรไว้แล้วก็พอละ
อา อืม เอายางบ่วงหัดก็ได้เด้อคนผู้ชมเอ้ย
อืม แม่นเอาอันน่ะยางบ้วงฮัดแล้วก็ห้อยไว้ก็ได้
อืม
นี่แล้วจับขึ้นมาทั้งสองถุงดู
อืม
นี่สิเป็นประมาณนี้เนาะ
คือว่าเรื่องๆนี่จะแซ่บบ่
นี่ สิเป็นประมาณนี้ล่ะเนาะ
<laughs>
คันเฮ็ดแล้วแล้วกลับไปแล้วก็มีแต่เอาไปห้อยล่ะเพิ่นก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเลยทุกคน
แม่น อืม
สุดยอดเนาะอันนี้นี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดอันนั้น มาเบิ่งอ้ายเพิ่นหน่อยนึงเนาะ อันนี้อ้ายเพิ่นเฮ็ดอันน่ะ อูเนาะ เพิ่นเอาเสือกอันน่ะอหย่างก็เฮ็ดแต่จะว่าเสือกมัดอันนั้นสิวะ
เฟือง
มัดเฟืองเอามาได้ใส่
เอามาฟาร์มงัว
โอ
นำฟาร์มงัว
้ อืมอันนี้มันเสือกมัดเฟืองเนาะเพิ่นเอามาเฮ็ดอูกะ คันสิว่าก็เป็นรายได้อีกรายได้หนึงเนาะของของเพิ่นนำ รายได้อีกอย่างหนึงว่าซั่นซะ คันที่จริงตั้งใจเฮ็ดมือหนึงก็ได้อยู่เนาะอันนึงเนาะได้จากอันมือหนึง
สาม
ได้สามอัน
สามอัน ตัวนี้
ก็ค่อยๆกระติ้วกระติ้วอยู่นี่แหละเนาะหมดมือเนาะ <laughs>
ตัวนี้นี่ประมาณสามสิบนาทีสี่สิบ
อืมเรียบร้อยเนาะ
ฮอดชั่วโมง
สิยากนำเฮ็ดอันนี้แหละเนาะหน่อยนึงเนาะนี่ ต้องได้ใส่ค่อนข้างว่าหลายเลยเพราะว่า ตัวลักเด้ตัวลักตัวดึงตัวจ้อง นี่ อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะก็ประมาณนี้แหละทุกคนการเฮ็ดนอถุง อันนี้เฮาก็มาให้ทุกคนได้เบิ่งนํกันว่า
เลยโอ้บ่บ่ลูก
ตอนเฮ็ดนี่เฮ็ดกันไหนพากันเฮ็ดจังไดจึงสิได้กินเนาะ
บ่สั่นมันบ่สั่นมัน บ่สั่นมันไป
<laughs>
นี่เดี๋ยวเบิ่งแม่เฮ็ดอันนี้เด้อนี่ มันอันนั้นโทษเอาจองตักก็ได้
มาไอ้
นี่ๆๆ
เอาขึ้นเทิงคุณแม่เจ้าก็ได้เออ
เวลาเราให้แล้วเนาะเราบ่กวนมันเนาะถ้ากวนมันอาจจะบ่เป็น
เลยเอาประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่า
เลย
หลังจากเฮ็ดแล้วแล้วเราก็สิเอาไปห้อยเนาะห้อยปลาไว้เลย
เลย
กะว่าดนๆท่านทุกคนคันว่ามี เอฟ ซี บางท่านที่อยากมาลิ่นนำกะมาได้เนาะเดี๋ยวสิเอานอตัวของเพิ่นนี่เฮ็ดให้อาจคันมันฮอดยามนั้นเด้ <laughs> คันมันบ่ฮอดก็เฮาก็ ยามมันมีก็สิพาไปหานออยู่บริเวณใกล้ๆแหละมันหาก็บ่ได้หากินยากแล้วเนาะหาแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วคันว่าอาศัยเอามากินเป็นหม้อหม้อนึงอย่างประมาณนี้นะแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วทุกคนหากินง่ายๆนึง เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะใครที่อยากเอาไปเฮ็ดก็เชิญเลยเนาะทุกคนเนาะ สบายดี บ๊ายบายแน่
บ๊ายบายสบายดี นี่ถุงสุดท้ายเนาะนี่เนาะ
สุดท้ายแล้วอ่ะ
เลย
โอ้ได้สามถุง <laughs>
ไป